สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สรด้วยนะจ๊ะมึง
มารีมิกซ์กัน ท่าทางงานของข้าจะยังไม่เสร็จ อ้าวพาแขกมาด้วย
เกมแรกเป็น Control Mage นะครับ ไปเจอกับ
อย
อุ้ย Mage เจอ Mage เหรอเนี่ย โอ้โห เอาละครับ แล้ว EKC ใส่ตัวนี้มาด้วยครับ Tech Elite Torrent Champion ฮะ โอ้โห เอาแหละ มันๆกันครับวันนี้ โอ้แล้วเปิดมาอย่างสวยครับ แล้วโอ้ข้างบนโฟโต้เป็นนากาเมดครับ สงสัยดูน้องไผ่มาเยอะครับเลยอยากเล่นบ้างครับ
ใส่ไอ้นี่นิด ไอ้นั่นหน่อย
ตรงนี้นะครับ โอ้โห มาครับ EKC ขึ้นมาเป็นEKC น่าจะเป็นแค่ในส่วนของตัว Force Mage นะครับ เป็นเขาเรียกว่า Spooky Mage นะครับ แล้วก็ใส่ damage ในส่วนของ Elite Torrent Champion นะครับ เพิ่ม damage ขึ้นมานะครับ นี่ต้องระวังครับ แล้วกลายเป็นโฟโต้ครับทายถูกครับ
ใช่อันนั้นแหละ
แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าทายถูกอย่างเงี้ยนะครับ ใครเล่นทีหลังเนี่ยได้เปรียบนะ เพราะว่าแต่ว่าเล่นทีหลังเนี่ยจะต้องมีตัวเขาเรียกว่ามีเลือดพอที่จะโดนรับ damage ของตัว Spooky ของตัวกระดูกด้วยนะครับอ่ะตอนนี้ EKC ก็พยายามกระจาย damage ให้กว้างๆนะครับ กระจาย damage ให้กว้างๆให้โดนกันไปก่อนนะครับ เอาละครับ ตั้งขึ้นมาเป็น Elemental ที่หามาได้ครับ กลับมาที่ EKC นะครับตรงนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้เรา delay กัน 10 นาทีนะครับภาคการแข่งขันนะครับ ทัวร์นาเมนต์นะครับ Festival of the Legends นะครับ แล้วตอนนี้กลับมาเป็น turn ของโฟโต้ครับ turn 3ครับโฟโต้ตอนนี้มี 3 mana ครับต้องโอ้โหเลือกเป็น tempo การ์ด minion ใหญ่ขึ้นมาครับ เพราะว่า minion เนี่ยพอจบ turn แล้วเนี่ยจะสามารถช่วย trade board ได้ครับ แต่ EKC เลือกที่จะ freeze กลับไปครับ ไม่ให้ขยับครับ ไม่ให้ trade ครับ แล้วตอด damage ไปก่อนฮะ เทค่อนข้างดีครับ แล้ว turn น่าจะเป็น turn ของ Elite Torrent Champion ครับ ตัวนี้จาก mini set เลยนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโอ้ช่องแชทตอนนี้ก็มาเดือดเหมือนกันครับ ช่องแชทนี่มาเยอะเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการแข่งขันนะครับ ขอให้ความสุขกับการดูการแข่งขันนะครับท่านทุกท่านนะครับ โอเคครับกลับมาที่โฟโต้นะครับกลับมาที่โฟโต้อุ้ยเลือกที่จะปาดหนึ่งครับใบนี้สวยมากครับใบที่หามาได้ครับ แล้วกลายเป็นดีเลยครับทำให้ Elemental ตัวนี้ใหญ่ขึ้นแล้วได้เคลียร์บอร์ดออกไปครับเพราะว่า ใกล้จะถึง turn ที่ EKC เนี่ยสามารถใช้ตัวของทายาทมรณะครับ คือเราไม่อยากกางบอร์ดเยอะๆครับก็เลยต้องรีบเคลียร์ครับอันนี้สวยครับ โฟโต้รู้ครับว่าจะต้องโดนอะไรครับก็เลยจะต้องแก้บอร์ดตัวนี้ออกไปก่อนครับแล้ว เนี่ยครับเป็น turn ของ Elite Torrent Champion เอาไหมฮะเลือกไหมครับหรือจะเลือกเป็นแค่ในส่วนของผู้พิทักษ์เอกวินครับเล่น safe safe ครับ แต่ safe ตรงนี้จะโดนถึง8 damage นะครับ
พลังข้าไม่เคยจางหายไป
โอ้แล้ว trade value ออกไปด้วยครับไม่รู้จะ save ไปไหนครับตรงนี้ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าโฟโต้ไม่มีตอบโจทย์ครับแต่ว่าจะฟรีไว้อย่างนี้เหรอครับ โหแล้วจะเอา8 damage ยัดหน้าครับมันจะใช่ไหมครับ turn หน้านี่ทายาทมรณะปาด4นะครับ
ใกล้หมดแล้ว
อุ้ยต้องระวังครับอุ้ยอย่างนี้โดนครับอย่างนี้อาจจะโดน punish ครับ อย่างนี้อาจจะต้องโดนลงโทษครับโอ้เป็นอย่างนี้ เป็นท่าที่ไม่ค่อยงามครับไม่ค่อยดูดีมากเท่าไหร่ครับ แล้วอีเกซี่จับมือให้มั่นแล้วไปแล้วครับไปแน่นอนอาจจะฟีดก่อนฮะ นี่ครับแล้วปาด4ครับมันน่ากลัวตรงนี้ครับแต่ว่า เหมือนโฟโต้จะสวนเหรอครับ โฟโต้จะสวนบอร์ดนี้ครับ แต่ว่าโฟโต้จะต้องรับถึง12 damage นะครับถึง10 damage ครับ ถ้าจะสวนบอร์ดนี้เอาไงครับโฟโต้
ความเป็นจริง
โฟโต้ชอบไหมครับ
สอดประสาน
โฟโต้เอาครับซื้อครับก็คือจะได้มาอีก5ตัวครับแต่เรื่องอีเคซี่ตอนนี้ต้องบอกว่า low มากแล้วครับ จากการโดนไป8ครับโอ้โหแล้วจะเจ็บตรงนี้ฮะโอ้โหแล้ว อีเคซี่มีถึง10 damage on hand ฮะ อาจจะต้องเสริมเกราะไหมครับ อีเคซี่อยากเสริมเกราะไหมครับ
ความเป็นจริง
ใช่ครับแล้วยิงไปก่อนครับ1จังหวะครับ
สอดประสาน
โอ้แต่ ก็ได้อยู่ฮะ ไปครับ ยาวครับยาวไปครับ โอ้ได้ป๊อปเสียงประสานครับหรือว่าจะจั่วครับจั่วมาเอา lethal เลยก็ดูไม่แย่นะครับเพราะว่าตอนนี้เบด minion เนี่ยอยู่ในบอร์ดถึง3ตัวแล้วครับอาจจะเก็บจั่วไว้ครับเพราะว่า ถ้าจั่วได้ minion เนี่ยจั่วได้เวทเนี่ย
เหลือน้อย
เราสามารถเล่นจั่วอีกใบหนึ่งเพื่อเป็นไอ้นี่ได้ครับ อาจจะเล่นแค่มนตราอุตเด้งจั่วมาเลยครับอันนี้อาจจะอยากได้เกราะเลยครับอุแต่มีอาราบายครับดีครับตรงนี้ ถือว่าดีครับ โฟโต้ต้องตอบโจทย์ตรงนี้แล้วครับ นากาแล้วนางไอตัวสเปซแลชมันไม่มาครับ มันก็เลยแบบเครียดนิดนึงนะครับมันก็เลยเครียดนิดนึงฮะ โอ้โหแล้ว บอร์ดนี้ต้อง trade ทิ้งครับแล้วก็อาจจะต้องเคลียร์ในส่วนของ นักประดิษฐ์มนตราครับ
เออคือผมกับเขาแข่งกันไม่ได้อะครับมันเขียนว่าเด็กที่เลือกไม่สามารถใช้ได้ในโหมดนี้อะ
สะกดยังไง
ฮะ
ใครรู้บ้าง
แต่ทั้งคู่ก็เป็นอิสระทั้งหมดนะครับแบบไม่มีใครเอาเอ้ยมาตรฐานทั้งหมดไม่มีใครเปลี่ยนใครอะไร
ให้เอาไอ้นี่ออกนะครับให้เอา ให้จัดเด็คใหม่อ่ะ ค่อยๆเอาออกแล้วก็ค่อยใส่ใหม่ทีละใบนะครับเพราะว่าบางทีเกมมันบั๊กครับ
เออให้จัดเด็กใหม่โดยแบบใส่ทีละใบเองอะ
ใช่ให้จัดเด็คใหม่ใช่ให้จัดเด็คใหม่ก็คือเด็คใช้เด็คเดิมแต่ว่า
ใช้ อ๋อใช้ list เดิมแต่ว่าทำเป็นอันอันใหม่ขึ้นมา
ใช่ทำเป็นอันใหม่ขึ้นมาเพราะว่าบางทีเกมมันบั๊กครับ
อ๋อโอเคครับจะลองดู
อาจจะมีปัญหาที่ ETC อ่ะเอา ETC ออกแล้วก็เอา ETC เข้าแล้วก็ใส่ ETC เข้าไปใหม่ถ้าเด็คมี ETC อ่ะนะพี่ว่าน่าจะเป็นที่ ETC
อ่าครับผม
ครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ครับ โอเควันนี้ก็จะมีคนมาแจ้งปัญหานะครับเป็น EKC นะครับนำไปก่อน 1-0 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่สกอร์ให้ EKC ก่อนนะครับ EKC เอาโลกมาครับ โอ้โหจริงปะเนี่ย แล้วโลกมาเจอ Please ครับแต่ว่า EKC มีใส่ในตัวของผู้ชมไม่ปลื้มมาด้วยครับ ต้องดูว่า Priest นี่จะเป็น Priest น่าจะเป็น Priest control หรือเปล่าฮะ โอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจครับเพราะว่าใน standard ตอนนี้ครับ Rogue ไม่มีเลยครับ Rogue แทบจะไม่มีเลยนะครับ เป็นอะไรครับเนี่ยเป็นสาย combo ด้วยนะ เอาละครับไม่ต้องพูด ถ้าใส่ Amalgam อย่างนี้อาจจะเจอกฎพิเศษ Amalgam หรือเปล่าครับรอดูฮะ ลดราคาไปก่อนแล้วคุณพบต้องเลือกจั่วก่อนครับสารเปล่งประกายครับแล้วก็อาจจะเป็น สารเหนียวเหนอะไหมครับหรือว่าสารหมอกควันครับชอบแบบไหนฮะ
ปรับสมดุลความถี่แล้ว
โอเคครับ โอ้โหแล้วเลือกเป็นโจรสลัดครับอย่างนี้ต้องเป็น Menagerie แล้วครับเหนือถ้า อีเคซี่อยากจะเล่นกฎพิเศษครับถ้าอีเคซี่ชนะตรงนี้ครับอีเคซี่จะชนะไป 2-1 ครับแล้วก็ได้แต้มแรกของ Swiss round ไปครับแล้วแข่งแบบ Swiss round นะคนที่แพ้นะครับก็สามารถแข่งต่อได้นะครับจนหมดนะครับ แล้วเป็น Break Dance ครับ ใน matchup แบบนี้ครับแล้วยก Amalgam อ๋อเพื่อเพิ่มเผ่าครับ ยก Amalgam เพื่อเพิ่มเผ่าฮะสวยครับโอ้แล้วไม่ tempo หรอฮะ โอ้จั่วครับแต่ว่าจั่วล้าอย่างนี้ต้องตีมือนะครับอีเคซี่เอาครับไปฮะ โอ้โหแล้วได้การ์ดเวทใบนี้ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าเอ้ยมีนี่การ์ดมีเวทยิงเหมือนกันนะครับใช้เป็น
มันสะกดยังไง
หนามเม่นทะเลฮะ
รู้บ้าง
Discover มาตรงนี้ครับ ตอนนี้EKC น่าจะประมาณ3เผ่าแล้วฮะ เอาละครับ Discover เหรอฮะ Discover จากโจรสลัดไหมไม่เอาด้วยเหรอฮะจะ Discover จากเผ่าออนี่เหรอฮะโอ้โหเป็นไงใจมันได้จริงๆคลาบาทัวไหมครับคลาบาทัวเป็นสัตว์อ๋อได้เป็น Elemental เพราะว่ายังไม่มี Elemental ฮะ
ตอนเย็น
โอ้โหเป็นไงวิ deck นี้เอาเรื่องนะครับ deck นี้เอาเรื่องอยู่ครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไรนะครับไม่มีประโยชน์นะครับเชื่อเอเกซี่เอาเรื่องฮะต้องบอกว่าเอาเรื่องเลยฮะ โอ้โหแล้วชุบขึ้นมาเป็น26ครับว่าใบชุบนี่ดีนะเป็นชุบอ๋อเป็นชุบ26ครับ เอาละครับ Synchronize ในส่วนของ Dirty Rat มาครับแล้วก็ Dirty Rat ตัวนี้จะได้บวก3บวก8ไปด้วยครับบวก3บวก1บวก2ไปด้วยครับ ค่อนข้างแข็งแกร่งครับแต่ว่า EKC เขาเตรียมไว้แล้วฮะตรงนี้เขาเทคมาครับเพื่อเป็นการกำจัดตัวใหญ่ครับผู้ชมไม่ปลื้มครับตัวนี้การ์ดใหม่จาก mini set นะครับพาเราครับสามารถเอายกตัวเองเหรอครับ โอ้โหอันนี้คือเซตนะครับเซตรอชนะแล้วฮะ แล้วปีศาจได้อมันกล้ามครับโอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับ7แล้วครับอามันกัมตอนนี้อามันกัมของ EKC เป็น7แล้วฮะ คือถ้าถึง10ก็คือชนะครับอันนี้คือกฎพิเศษของทัวร์นาเมนต์นี้ครับอ๋อเพราะตัวนี้เป็นปีศาจครับทำให้ไอ้ pool ของ deck เนี่ยมันน้อยมากๆครับจิ้มปีศาจคือได้อามันกัม 100% ครับ แล้วจะเรียกลงมาครับกัมมา
จง
ยังไม่เจอกัมครับ
เรา ไม่ต่างกันเลย
สั่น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 นะกลายเป็น turn หน้าจะเป็น turn สุดท้ายครับที่เป็นการเซตของ EKC ครับ
ถึงเวลาแล้วที่จะโค่นอำนาจนายเก่าของเรา
เอาแล้วครับต้องกดดันแล้วฮะ เอาละครับ นี่เรื่อง trade เลือก trade ออกไปครับ EKC ต้องเล่นแล้วครับหาน่าจะจิ้มที่อ๋อมันก้ามอีกตัวหนึ่งครับ อ๋อกลัวโดนครับ กลายเป็นอามังกัม8ครับแล้วต้องเล่นไอ้นี่ สักตัวนะครับ น่าจะยังไม่ได้เล่นตัวในส่วนของตัวนี้ครับ Undead ครับ Undead มาแล้วครับแล้วอามันกัมเป็น9แล้วครับ แล้ว EKC turn น่าจะชนะแล้วครับถ้าฝั่งของโฟโต้ปิดไม่ได้ครับ แล้ว EKC น่าจะเล่น safe ไปเลยครับ ไป dead 2จังหวะครับแล้วอาจจะปล่อยเซอร์ตรงนี้ครับ เอาละครับแล้วปล่อยเป็นงานของโฟโต้ฮะเกมไวเลยครับไม่คิดว่าโลครับจะมาเล่นกับซินิจี้แบบนี้ได้ครับโอ้โหต้องตบมือเลยครับระเบิดหกไม่ช่วยแล้วครับเพราะว่าบนมือเขามีอมันกัมเรียบร้อยแล้วครับ
กันให้เต็มที่นะ สู้ได้ดี
เรียบร้อยครับกลายเป็น EKC ครับชนะด้วยกฎพิเศษไปครับอะมันกั้มครบวงครับที่10เผ่าครับ โอเคครับกลายเป็น EKC นะครับชนะไป2-0นะครับ